7:24 นาทีเรื่องเล่าเช้านี้ ดีใจด้วย ช่วงหน้ากลับมา
สนับสนุนโดย GSD เครื่องดื่มผสมสารสกัดโสมเกาหลี สูตรเพิ่มทอรีน ขวดใหญ่คุ้มค่า KAUV Soft Lotion กันแดดต้อง KA บางเบาเอาอยู่ โอกาสออกกำลังกายมีได้ตลอดเวลา ดื่มสปอนเซอร์ สดชื่นไปต่อทุกกิจกรรม ธรรมชาติพัฒนาเพื่อความพึงพอใจของผู้บริโภค ขอบคุณที่ทำให้เรามีวันนี้ 30 ปีลามีน่าอยู่คู่คนทุกเจนด้วยความจริง
เราฝันถึงการเปลี่ยนแปลงประเทศจากสังคมเกษตรกรรม สู่สังคมอุตสาหกรรม เพื่อสร้างเศรษฐกิจที่แข็งแกร่ง และเราเรียนรู้ว่าไม่เพียงพัฒนาอุตสาหกรรม แต่ต้องดูแลสิ่งแวดล้อมและชุมชนรอบข้าง 52 ปีที่ผ่านมากนอ.ไม่ใช่แค่พัฒนาอุตสาหกรรม แต่เราช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจและยกระดับคุณภาพชีวิตของคนไทย เพราะกนอ.มั่นใจขับเคลื่อนเศรษฐกิจเพื่อชีวิตที่ยั่งยืน
ニガオ Inspired by You。
ความสำเร็จของ PT ที่ครองใจคนไทยทั่วประเทศในวันนี้ เกิดจากความมุ่งมั่นเพื่อมอบบริการคุณภาพ เพื่อเติมสุขถึงมือลูกค้า เราจึงใส่ใจในทุกขั้นตอนเพื่อเข้าถึงเข้าใจเพื่อมอบประสบการณ์การใช้บริการที่ดีที่สุดให้ทุกครั้งที่คุณมาที่ PT จะได้เติมพลังที่ให้มากกว่ารถ แต่เติมเต็มพลังความสุขด้วยใจกลับไปด้วยรอยยิ้ม
ขอบคุณมากครับ เดินทางปลอดภัยโชคดีอย่าลืมพีทีครับ
กุ้งคู่ช่วยอะไรคุณได้บ้าง กุ้งคู่แก้เคล็ดขัดยอก แก้แมลงสัตว์กัดต่อย แก้อาการคัน เคล็ดขัดยอก แมลงสัตว์กัดต่อย อาการคัน นึกถึงน้ำมันตรา กุ้งคู่
อ้าวพี่วุฒิสวัสดีครับ
ดีครับ
มาทำอะไรครับเนี่ย
พี่อยากเปิดบัญชีเงินฝาก เตรียมให้ลูกไปเรียนต่อซะหน่อย
พ่อ ฝากที่ไหนก็เหมือนกันไหม
ไม่เหมือนกันนะครับ เพราะใช้บริการเรา
มันทำให้เราช่วยสังคมได้มากขึ้น ช่วยให้ผู้คนลืมตาอ้าปาก ช่วยทำให้ชีวิตของใครหลายคนดีขึ้น
ขอบคุณลูกค้าออมสินขอบคุณค่ะ
ธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม
ขอบคุณนะที่มาช่วยกัน
หากร่างกายขาดวิตามินซี แนทซีแบบเม็ด และแนทซีเอสเตอร์แบบชง จะแบบเม็ดหรือแบบชง ก็ใช้รักษาอาการขาดวิตามินซีได้แนทซีจาก
Mega We Care
เปลี่ยน เป็น
ดื่มดีโด
ดื่มมิโก้สู่จักรวาลฟูสตาร์รีบสแกนใต้ฝาลุ้นทองรวมมูลค่า 5,550,000 บาท รวยช่ำๆ happy ทุกวันถึง 31 ตุลาคม 2568
มองหาเฟอร์นิเจอร์และของแต่งบ้าน งานเดียวที่ตอบโจทย์ได้ครบทุกความต้องการเฟอร์นิเจอร์แฟร์ อย่าพลาด 16-24 สิงหาคมนี้ที่ Impact เมืองทองธานี
แรงประหยัดทนเกาะถนน คุ้ม ดีแม็กดีจริงโดนใจทุก gen ลุ้นทอง2สลึงทุกสัปดาห์ สัปดาห์ละ 22 รางวัลรวม 198 รางวัล มูลค่ารวมกว่า 5 ล้านบาท ดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียง 0.99% 1 กรกฎาคมถึง 31 สิงหาคมนี้
บ๊ายบายโกเบต
3 2
ไม่ถูกรางวัลเลยอ่ะ
ฉีก และยิ้มไปกับขนมปังโกเบรด
แอฟเต็มที่กับทุกเรื่อง แอฟเลือกใส่ใจตัวเองทุกวัน ด้วยแบรนด์รังนกแท้ที่มีนานะและซิงค์ ใช้ชีวิตให้มีความสุขในทุกวัน ดื่มแบรนด์รังนกแท้
ซื้อเนสกาแฟเบรนเน็ตบลูแลกค่าโทรค่าเน็ตรวม 1 ล้านรางวัลแลกในทุกแพ็คค่าโทรค่าเน็ต 20 บาท กรอกรหัสในแพ็คผ่านไลน์เนสกาแฟ วันนี้ถึง 31 ตุลาคม 2568 งั้นเหมาหมด รออะไรพี่ ซื้อเลย
7:30 นาทีเรื่องเล่าเช้านี้ท่านผู้ชมครับอ่ะ